แพ้ VDO คอนะ ถ้าหนูแพ้หนูยอมเปิดกล้องเลยค่ะ จัดไป ผมเหลี่ยมเลย อันเนี้ยกูต้องรู้ เอาแข่งนะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ จะลองดีเหรอ มาทำให้พี่แข็งอ่ะ เดี๋ยวก็แตกหรอก โอ้ยชัดดาวอ๋อไม่เฮ้ยต้องเหลี่ยมป่ะปรับเขาแป๊บนึงนะ แป๊บนะ แม่เรียก แป๊บนึงครับแม่แป๊บนึงครับ โดนกูแน่กูบอกเลย ตายโดนผสมภาษาหน่อยกูเอ้ยกูโดนอะไรวะ เดี๋ยว เรียบร้อย มา เจอรี่มิวเฮ้ย ว่า สวัสดีครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ
แทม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 อยากใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้ามึง หยีบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝาก
เจอรี่มิงส่งรูปให้ลุงดูเลยลุงอยากเห็นหน้าตัวจริงหนูอะ ผู้หญิงจริงป่ะถ้าผู้หญิงจริงเดี๋ยวเปิดกล้องเลยหนูทักแชทไปแล้วนะคะ คนดู
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
คิมิโนโตะละโกเลกาลากินากันนี่มาเปิดกล้องกันค่ะเดี๋ยวเราดูนะครับว่าใช่น้อง ตัวจริงหรือเปล่าผมโควิดีโอเลย ลุงโทรมาหาหนูให้หนูโทรค่ะเฮ้ย โทรมาแปลกๆนะดูทรงแล้วกูโดนปั่นปะวะทำไมไม่รับคะหนูกด FaceTime ได้ไหมคะ เอาอยากจะรู้เหมือนกันว่าผู้หญิงหรือผู้ชายจะมาปั่นกันหรือเปล่าถ้าผู้ชายนะกูจะต่อยแม่งให้ ง้างหมัดอย่างยืดรอเลยนี่ ไหนดูสิเท่าไหร่วันนี้500กูว่าพอใจแล้ว เฮ้ยโทรมาว่ะ ใครส่งเฟซมาวะอะไรอะ อะไรอะครับเนี่ย Cherry Milk อะไรครับเนี่ยส่งมาแบบนี้ไม่ดีนะครับน้องผมรู้นะ เอารูปคนอื่นมาใช่ป่ะลองเลย โอเคนะ1-1ให้มันมา1-1ก่อนแพ้แล้วลุงได้อะไรไม่ใช่มาท้า1-1แล้วแบบหายไปไหนเดี๋ยวรอดูนะครับนี่คือรายการ I can see you pick จะดูรูปนะครับเด็กที่เข้ามาจะหลอกลุงอะผมรู้หมดแหละคุณตั้งใจเข้ามาหลอกให้รักให้หลงท้ายชาวประมงก็คงไม่เข้าใจมาเร็วเชอรี่มิวอะลุงรออยู่เร็วๆแพ้แล้วค่อยส่งรูปมาเดี๋ยวจะเปิดวาร์ปเลยกูบอกเลย เชอรี่มิวยังชอบเลยว่ะตัวอะไรคะถามก่อนนะ ตัวอะไร เตียวเซียนไหม แพ้ VDO คอนะถ้าหนูแพ้หนูยอมเปิดกล้องเลยค่ะ จัดไป ผมเหลี่ยมเลยอันเนี้ยกูต้องรู้มาเปียวเซียน เอาพูริไฟมาเอามาเพื่อล้างโดยเฉพาะเชอรี่มิวจ๋าเชอรี่มิวจ๋า บอกเลยแพ้จับทำเมียเลยลุง ความหวังหมู่บ้านถ้าแพ้ น้องเชอรี่มิวจะเปิดกล้องจะวิดีโอคอลกับลุง บอกเลย เชอรี่มิวจ๋าเดี๋ยวลุงไปรับน้องเขาเป็นเพื่อนกันแล้วเรามาดูนะครับว่าแบบ ลูกเขาสวยแค่ไหน กดรับเลยยืนยัน แล้วดูรูปภาพได้ปะวะ ดูโปรไฟล์ไม่ได้หรอเฮ้ยทำไมดูไม่ได้อ่ะซูมได้ปะวะ เนี่ย โอ้ย เชอรี่มิว มาสิ มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะเอา อุ้ยแข็งอุ้ย ทำพี่แข็งเลยนะเชอรี่มิว ไง อุ้ย ระวังแข็งนะ เชอรี่มิวโดนแน่บอกเลยน้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตังมากมายแล้วไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องขวัญน้องฝันก็ยังดีน้องกิฟชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่อยากจะเรียกน้องเชอรี่มิวว่าเป็นแฟนกับพี่ได้ไหมจ๊ะ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็คงจะหมดหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักน้องมิวไงถ้าสมมติว่าน้องเขาตัวจริงนะครับแบบสวยแบบในรูปเลยนะผมจะตั้ง status ครบด้วยนะโอเคว่าคนดูแล้วผมว่านะแอดวีแม่งต้องมีร้อนอ่ะผู้หญิงในเพจลุงไม่มีใครแบบผิดหวังอยู่แล้วเว้ยคือสวยทุกคนผมพูดตรงๆน้องๆคนที่มาดู stream นี่คือแบบสวยทุกคนจริงๆนะครับ เฮ้ยกูแขะกูล้างแล้วนะเมื่อกี้อุ้ย แรงเหมือนกันนะเนี่ยยายต้องเอาจริงนะครับน้องเชอรี่มิวย่า เชอรี่มิวจ๋า
君の虜になって。
มาดิ เอาแข่งนะระวังนะจ๊ะ เอาแข่งนะจ๊ะระวังนะจ๊ะ เอ้าตายแล้วเหรอตายเฉยเลยอ่ะโอ้ยงานนี้มีเปิดกล้องกูบอกเลยงานนี้มีเปิดกล้องโอ้ยไอ้เต้นรถแห่แหละกูดูทรงแล้ว แตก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 ดูตรงแตกแตกเรียบร้อยเฮ้ยงานนี้ได้เปิดกล้องแล้วเว้ยเรามันกันจนมันหน้ามันหน้าเงิน เน่ <laughs> ถ้ามันคือความคิดถึง ลุงเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งลุงก็จะหมดหัวใจความรักที่ให้น้องไปน้องมิวไงกูชนะแน่เกมเนี้ยไม่ได้นะอย่าอ่อนค่อยผู้หญิงนะครับ มาดิ เอาตายนะอุ้ยอุ้ยแตกแตกอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยสงสัยน้องเขาอยากโดนของจริงอ่ะได้ในเมื่อน้องมาทำให้พี่แข็งขนาดนี้ เจอกันหน่อยแปลงร่างขั้นที่สองเพื่อเอาจริงกับน้อง Cherry Milk ยา โดนแน่ Cherry Milk เตรียมตัวเสร็จจ้ะเตรียมตัวเสร็จจ้ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะ แอบเข้าบ้านคนอื่นเขาระวังโดนนะ ฮะแอบเข้าบ้านคนอื่นระวังโดนนะจ๊ะ โดนนะจ๊ะโดนนะจ๊ะโดนนะจ๊ะเอาแข็งเอาโดนป้าบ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 แตกเฮ้ยตาย ตายเรียบร้อยเปิดเพลงประจำวงนะครับเพลงประจำวงเวฟมาหน่อยละเพลงอันนี้คือต้นฉบับตอนที่เตียวเซียนนะครับใช้มาเดบิวต์กันในการเข้าวงเพลงมาเลย
ไม่สน
โยกไงทุกคนต่างปลื้มปิตินะครับเพลงชื่ออะไรวะอุ้ย มันดูหมิ่นเพลงวงเวฟเราว่ะคนดูจัดการนี้ไปสืบมาดิมันคนมันได้วะจะแตกหรออีตัวจบคะจบเลย เอาโดนนี่ครับลองลองนี่ครับน้อง ตาย จบเลยโดนแน่ Cherry Milk ไม่มีอะไรหรอกก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรชนะแล้วดูทรงนะผมชนะแน่นอนครับน้องไม่ต้องห่วงนะมาตีป้อมมาดูใหม่ค่ะน้องพอมแพมสวัสดีค่ะ แข่งกันนั่นน่ะเอาเรียบร้อยโดน เอาแข่งนะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะจะลองดีเหรอมาทำให้พี่แข็งอ่ะเดี๋ยวก็แตกหรอกอ้าว Cherry Milk จ๋า เฮ้ยออกทอยปะวะเฮ้ยเขาไม่ได้ออกทอยเว้ย จัดการเลย เอาหนืดๆไปเลยฟอร์ตี้เลเวน Cherry Milk โดนพี่แน่บังอาจมาทำให้พี่แข็งเหรอมา วิ แข็งสิจ้ารออะไรอ่ะ วิแข็ง เก็บเลือดเหรอคะได้สิ เก็บเลือดเหรอคะ เก็บเลือดเหรอคะ เอาเก็บเลือดเหรอคะ Cherry Milk มาสิเอาเก็บเลือดตายโอ้ยอย่างชอบเลยว่ะแตกไปซ้ายน้องโยกไป แพ้กูซะ โดนแน่ Cherry Milk งานนี้เราได้เห็นสาววิดีโอคอลกับเราแน่นอนคุณดู อุ้ยจะแตกแล้ว มาเลย อุ้ย อุ้ย เกือบทำพี่แข็ง มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่แข็งนะครับน้องพี่แข็งนะอย่านะอย่านะอย่ามาทำให้พี่แข็งขนาดนี้ครับพี่ไม่ชอบทำให้พี่แข็งเนี่ยต้องรับผิดชอบด้วยนะครับรอเลยครับน้องผมชนะได้แน่เกมนี้ เพลงแห่งพลังเวฟ วงเนี้ยวงมาใหม่เดบิวต์มาใหม่เลยเอาโดนบอกเลยแตกอย่างเงี้ยแตกชัวร์ ใช่ไหมแตก โอ้ยชัดดาวอ๋อไม่ เฮ้ยต้องเหลี่ยมป่ะปรับคำแป๊บนึงนะแป๊บนะแม่เรียกแป๊บนึงครับแม่แป๊บนึงครับ โดนกูแน่กูบอกเลย หัวล้ออะไรอ่ะ หัวล้ออะไรครับ Cherry Milk หัวล้ออะไรจ๊ะ เอออย่าหัวล้อพี่สิคะหัวล้อเหรอคะ เด็กก็แตกแล้ว เฮ้ยมาวะ เพื่อการวิดีโอคอลขั้นสูงสุด มาเลย Cherry Milk มิวจริงหรือเปล่าวะ เฮ้ยกูโดนแข็ง อ้าย Cherry Milk แปลงร่างขั้นที่3เพื่อจัดการน้อง Cherry Milk เย้ ว้า คนแน่กูบอกเลย Cherry Milk หลายรอบจัดแล้วเล่นให้แข็งเล่นให้แข็งเล่นให้แข็งตลอด เอาตายนะอุ้ยอุ้ยแตกแตกอุ้ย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 พี่แข็งนะครับน้องอุ้ยโดนแข็งยังไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลย เราคนจนหน้ามนและหน้ามน อะไรอ่ะเก็บเลือดปะล่ะเอาเก็บเลือดเหรอครับ เอาแตกเรียบร้อยให้ตีบ้านเลย ไม่ตีบ้านเบาจังวะเชี่ยตีบ้านโคตรเบาเลย อุ้ยตีบ้านเบาจัดขอของแก้ทางเราต้องเปลี่ยนนะครับอยู่ในสมรภูมิรบต่อให้เป็นผู้หญิงเราก็ไม่ยอม มา ว่างานนี้โดนมาดูนะคนดูเอาจริงแล้วมา โดนกูแล้วกูบอกเลยตาย ตายโดนผสมผสานให้กูไอ้กูโดนอะไรวะเดี๋ยว เรียบร้อยมา เชอรี่มิวนี่พลังแห่งดาบสายฟ้าผสมผสานดูไว้น้องคิดจะมาอ่อนข้อเหรอคิดจะมาลองดีกับพี่เหรอฮะเชอรี่มิวตายซะเถอะแม่สาวน้อยทุกคนรอดูนะครับ วิดีโอคอล เชอรี่มิว ตาม สัญญานะจ๊ะตามสัญญาวิมันเกิดว่ะ ได้ต่อให้อยู่8ตัวนะ8ตัวพอนะ8ตัวเปิดกล้องนะไม่เถียงแล้วนะไม่มีเหลี่ยมแล้วนะไม่มีเหลี่ยมแล้วนะคะ โอเคไหมไม่เหลี่ยมแล้วเว้ย ไม่มีเหลี่ยมนะครับ ไม่มีเหลี่ยมนะครับน้อง ไม่มีเหลี่ยมนะครับน้อง8ตัวไม่มีเหลี่ยมเปิดกล้องเชอรี่มิวรอดูเลย เฮ้ย
君の虜になってしま
เฮียโทรมาเลยอ่ะ เฮ้ย คุยว่าไงดีวะเขาแพ้เขาต้องเปิดกล้องอ่ะ เปิดกล้องครับน้องสวัสดีครับเชอรี่มิว อันนี้ลุงอ่อนให้แล้วนะ อันนี้คือตั้งใจอ่อนให้เลยอ่ะ เปิดกล้องว่ะ ว่า สวัสดีครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้สัส
โอ้ยอีสัตว์กูว่าแล้วมึงอีกแล้วนะไอ้ดักลินไอ้เวน เฮ้ยวิดีโอแชทเลยอะ
สวัสดีค่ะ ไอ้สัส
ไอ้สัตว์กูยังชอบเลยยัดแค่เออรี่มิงไอ้สัตว์กูยังเซ็งเลยว่ะโอ้ยสัตว์เอ้ย มึงคนบันได มึงคนบันได นี่มึงไปตัดผมร้านไหนมาวะโอ้โคตรเซ็กซี่เลยอ่ะเย็ดเค เจ็บแม่มึง อะไรนะ
ไม่ต้องรู้สักเรื่องได้ไหมครับ
ไม่ต้องรู้ ง้างหมัดแล้วนะไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งหลอกกูกูลบแม่งเลย ลืมบล็อกแม่งว่ะอีเชอรี่มิว อีเชอรี่มิว มึงจำไว้เลยนะอีเชอรี่มิวสัตว์ ทำตัวไม่ถูกเลย กูอย่างเซ็งเลย ไอ้หนุ่มมึงกดแชร์ให้หน่อยดี จะต้องให้กูบวชให้ไหมหรือจะเอาสังฆทานคนละ2 ชุด